สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ All New Honda Civic รุ่น RS และ EL+ ค่ะ สอง รุ่นนะคะ วันนี้นำมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ชมกันว่ามีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันเลยสำหรับคันแรกนะคะ จะเป็น Honda Civic รุ่น RS ค่ะ มาด้วยไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ Daylight ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี รวมถึงไฟตัดหมอกด้วย ด้านหน้านะคะ มาด้วยกระจังหน้าสีดำพร้อมกับสัญลักษณ์ RS สีแดง กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ พร้อมกับมือจับประตูสีดำ ขอบประตูนะคะ เส้นสายขอบด้านบนจะเป็นสีดำค่ะ สปอยเลอร์แบบ ducktail สีดำพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลามสีดำนะคะ จะเป็นชุดแต่งโทนสีดำ ภายนอกนะคะ และที่สำคัญนะคะ ล้อแม็กหรือว่าล้ออัลลอยนะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นดีไซน์สปอร์ตนะคะ ยางจะเป็นของ Bridgestone ค่ะ ขนาดของยางนะคะ สองหนึ่งห้าทับห้าศูนย์ อาร์ หนึ่งเจ็ด นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเมย์พาไปดูด้านนอกนะคะของรุ่น EL+ กันบ้างนะคะ EL+ นะคะ มาด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟ Daylight นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี และไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ค่ะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ จะไม่มีสัญลักษณ์ RS นะคะ เหมือนกับคันเมื่อกี้นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี นะคะ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ ขอบประตูด้านบนนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมค่ะ เสาอากาศครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีสปอยเลอร์ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ท่อจะเป็นท่อเดี่ยวนะคะ มีท่อเดียว ส่วนในรุ่น RS นะคะ จะเป็นท่อคู่ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ภายนอกแตกต่างกันก็คือในรุ่น RS นะคะ จะมีกล้องด้านข้าง หรือว่าเลนวอชนะคะ ตรงนี้ กล้องแสดงภาพมุมอับสายตานะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ภายในนะคะจะเป็นโทนสีดำค่ะ การตกแต่งนะคะ แผงข้างประตูจะตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ ในรุ่น RS และแผงข้างประตูจะมีไฟสีแดงตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่ามีถ่ายกลางวันจะมองไม่เห็นนะคะ เป็นไฟสีแดง เบาะนะคะ จะเป็นสีดำตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดง และมีหนังกลับนะคะ อยู่โซนตรงกลาง ดีไซน์การออกแบบของเบาะนะคะ จะทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะคะ นั่งสบายไม่เมื่อยนะคะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ สามารถปรับแยกอิสระด้านซ้ายด้านขวาออกจากกันได้นะคะ ในรุ่น RS มี Wireless Charger นะคะ มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี สอง จุดนะคะ จอขนาด เก้า นิ้วนะคะ จอหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายค่ะ พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดงค่ะ มีพนักเท้าแขนนะคะ เป็นหนังตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดงเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปดูในรุ่น el+ กันบ้างค่ะ ในรุ่น el+ นะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำ ตกแต่งด้วยตะเข็บสีเทานะคะ แบบนี้นะคะ รวมถึงพวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ ตกแต่งด้วยตะเข็บสีเทาเช่นเดียวกัน หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ในรุ่น el+ จะขนาดเล็กกว่านะคะ เป็นขนาด เจ็ด นิ้ว ในรุ่น RS ขนาด เก้า นิ้วนะคะ จอ ที เอฟ ที หรือว่าจอแสดงผลนะคะ ในรุ่น RS จะมีขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ส่วนในรุ่น el+ นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ แต่ในรุ่นนี้จะไม่สามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้ ช่องแอร์เหมือนกันนะคะ การตกแต่งแผงข้างประตู พนักเท้าแขนนะคะ ก็จะเป็นสีดำตกแต่งด้วยตะเข็บสีเทาค่ะ ในรุ่น RS ตรงนี้จะเป็น Wireless Charger นะคะ แต่ว่าในรุ่น el+ จะเป็นที่วางของ แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี หนึ่ง จุด RS จะมี สอง จุดนะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะจะมีระบบความปลอดภัย Honda Sensing นะคะติดมาให้ทั้งสองรุ่นเลยนะคะรวมถึงรุ่น el ด้วยนะคะก็จะติดมาด้วยสำหรับระบบความปลอดภัย Honda Sensing ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด หก ระบบนะคะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเมย์จะแนะนำแบบคร่าวๆนะคะว่า Honda Sensing นะคะก็เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะนะคะซึ่งจะทำงานผ่านกล้องมุมกว้างด้านหน้า ซึ่งกล้องนี้นะคะจะตรวจจับรถยนต์คนเดินถนนรถจักรยานยนต์และรถจักรยานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งแบ่งการทำงานออกเป็นหกระบบดังนี้ค่ะหนึ่งเลยนะคะระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ก็ตามชื่อเลยนะคะระบบก็จะเตือนผู้ขับขี่ให้ลดความเร็วเมื่อรถยนต์รถจักรยานยนต์รถจักรยานหรือว่าคนเดินถนนนะคะอยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยและมีความเสี่ยงต่อการชนนะคะระบบก็จะเสริมแรงเบรกอัตโนมัติ เพื่อหลีกเลี่ยงการชนหรือว่าช่วยลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ ระบบที่สองนะคะระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำตามชื่อเลยนะคะระบบที่สามค่ะระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ ระบบที่สี่นะคะระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถค่ะ ระบบที่ห้านะคะระบบ ปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะเวลาที่อยู่ในที่มืดหรือว่าในช่วงถนนที่ ไม่มีไฟส่องทางไฟส่องถนนหรือว่าไม่มีรถสวนมานะคะระบบก็จะปรับไฟสูงให้อัตโนมัติค่ะ และระบบที่มาใหม่นะคะระบบที่หกระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นะคะสำหรับระบบนี้นะคะหลายท่านเวลาติดไฟแดงก็จะเล่นโทรศัพท์มือถือนะคะระบบนี้จะเตือนเมื่อรถคันด้านหน้าเคลื่อนตัวออกไป ถ้าเมื่อก่อนเราไม่มีระบบนี้นะคะก็จะเป็นรถคันด้านหลังนะคะบีบแตรส่งสัญญาณเตือนให้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ติดตั้งมานะคะสำหรับ Honda Sensing นะคะที่มีอยู่ในรถยนต์ Honda Civic ทุกรุ่นนะคะที่เป็นรุ่นใหม่เจเนอเรชันที่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ได้ดูข้อแตกต่างนะคะทั้งสองรุ่น el+ และ rs นะคะสำหรับ ท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นนะคะก็ทักไปที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้ากันได้นะคะ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นการสอบถามรถยนต์ Honda Civic ใหม่นะคะ หรือรถยนต์ Honda รุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถสอบถามกันได้นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นในหลายๆรุ่นนะคะ ทักไปที่เพจนี้ก็จะตอบเองทุกๆคำถามนะคะ สำหรับ Honda Civic นะคะ อย่างที่เมย์บอก มีด้วยกัน สาม รุ่นนะคะ el เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ el+ นะคะ หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อย บาท และ รุ่นท็อปสุดนะคะ Turbo RS นะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สนใจรุ่นไหนนะคะ ก็อย่าลืมทักแชทสอบถามมีได้นะคะ ทั้งเพจค่ะ สีนะคะก็จะมีสีขาวแพลทินัมเพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สีดำคริสตัลนะคะ เพิ่มค่าสี หกพัน บาท แล้วยังมีสีอื่นอีกนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเมย์จะลงให้ดูทางเพจนะคะ ถ้ามีรถมาลง จะถ่ายจากตัวจริงส่งลงทางเพจนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน ผ่านทางช่อง YouTube แบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ ทุกทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจ ถ้า จะกรุณากด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้จากลากันไปด้วยภาพสวยๆ จาก Honda Civic นะคะ คลิปต่อไปจะเป็นรุ่นไหนก็ฝากติดตามกันด้วยคลิปนี้ สวัสดีค่ะ